สวัสดีค่ะ 大家好แอนเหล่าซือสัมภาษณ์คนไทยในปักกิ่งนะคะ วันนี้แอนเหล่าซือมาที่คาฟูนะคะ สาขาช่วงจิ่งในปักกิ่งนะคะ ได้ข่าวว่ามียิมมวยไทยที่มีคนไทยเป็นเจ้าของอยู่ที่นี่นะคะแอนเหล่าซือก็อยากจะมาพูดคุยเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตให้กับเพื่อนๆได้รับฟังนะคะ ชื่อยิมว่า มวยไทยนะคะ หรือว่าภาษาจีนเขาออกเสียงทับศัพท์ว่ามวยไทย ชื่อยิมก็คือมวยไทยเก๋อโต้นะคะ คำว่าเก๋อโต้ก็คือการต่อสู้นั่นเอง ยิมนี้อยู่ด้านหน้าของคาฟูนะคะ อยู่ชั้นใต้ดินนะคะ ลงมาชั้นใต้ดิน แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็เดินตรงไปสุดเลย ตอนนี้นี้เขากำลังซ้อมเรียนกันอยู่นะคะ เราไปแอบดูกันก่อน
สวัสดีค่ะโอ้ดีใจจังเลยวันนี้เจอครูมวยที่ปักกิ่งค่ะ
สวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับ ครับผม
เดี๋ยวน้องช่วยรบกวนแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับผมโอเล่ตอศิลาชัยครับ
น้องโอเล่ตอศิลาชัยค่ะยินดีต้อนรับน้องโอเล่ค่ะ
ครับผมครับ
วันนี้แอนเหล่าซือนะคะมาเนี่ยเออมาแถวย่านชวงจิ่งเนี่ย
ครับ
ก็พาสามีมาแบบว่าเฮ้ยแถวนี้มีได้ยินข่าวมาว่ามีครูมวยไทยเนี่ยมาเปิดยิมใหม่เลยใช่ไหมคะแล้วก็เออรู้จักน้องโอเล่ก็เลยมาสัมภาษณ์
ครับผม ครับผม
น้องโอเล่นิดนึง
เอ่อแต่ก่อนก็เปิดเปิดเปิดยิมเคยเปิดมาแล้วครับแล้วก็ เปลี่ยนหลาย
หลายที่ใช่ไหมคะอ๋อน้องเล่อยู่ปักกิ่งมาตั้งแต่ปีไหนนะคะ
หลายหลายที่ครับ ผมอยู่มาสิบปีแล้วครับตั้งแต่ปี
สองพัน
สองพันสิบสองพันสิบเอ็ดก็ก็เข้ามาครับ
สองพันสิบเอ็ดเนาะค่ะแล้วก็มาถึงมาได้ยังไงคะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าแบบอยู่ดีมาจากไทยได้ยังไงเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอาเอาตั้งแต่เมื่อก่อนอยู่ไทยเลยก็ได้
ผม <laughs> ครับได้ครับ โอเคครับเมื่อก่อนผมชกมวยครับอยู่ไทยผมก็ชกมวยอยู่กับพี่ไซโยพุ่มพันธุ์ม่วงครับอยู่ค่ายเดียวกัน ครับแล้วก็มี พี่คนไทยครับแต่ก่อนแกเคยมาอยู่ปักกิ่งหรือว่าแกเรียนอยู่ปักกิ่งแกก็ ไปหาผมแนะนำอยากได้ครูมวยครับอยากได้ครูมวยแนะนำ
อ๋อค่ะ อ๋อ
แนะนำผมมาปักกิ่งบอกว่ามีรายการชกด้วยแล้วก็สอนมวยด้วย
อืมค่ะ
ผมก็เลยลองคิดดูครับลองอยากมาสักสามเดือนหกเดือนอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
พอไปมาก็ อยู่ที่นี่มันก็ได้เงินได้อะไรดีกว่าอยู่บ้านเราครับ
เนาะ
ครับก็ชกมวยด้วยสอนมวยด้วย
อ๋อตอนแรกก็คือพี่คนไทยที่เขาไปเจอกันที่ไทยเนาะแล้วก็มาที่นี่พามาที่นี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อยู่สามเดือนตอนแรกมานี่คือวีซ่า ทำงานเลยป่ะคะหรือว่าวีซ่า
เอ่อ ตอนมาพี่ก็ทำวีซ่า เอ่อนักท่องเที่ยวให้ก่อนครับ
ค่ะวีซ่าท่องเที่ยวก่อน
ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ต่อได้เดือนหนึ่งอย่างนี้ครับ
อ๋อใช่ใช่มันจะต่อได้หนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเนาะค่ะ
ใช่ครับแล้วก็กลับไทย มาแกพี่พี่แกพาไปสมัครเรียน
อืมสมัครเรียนภาษาจีนก่อนต้องเรียนภาษาจีนใช่เพราะว่ามันเป็นด่านแรกเลยเนาะเรามาที่จีนอ่ะอืม
เรียนด้วย <laughs> เรียนอะไรจริง ครับ แต่ว่า
ไปเรียนที่ไหนคะตอนนั้นไปเรียน
ตอนนั้นจำจำชื่อโรงเรียนไม่ได้นะครับคือว่าไป
จำได้ไหมเอ่ย
ออกวีซ่าไปโรงเรียนได้ประมาณ <laughs> เดือนกว่าสองเดือน
เรียนได้สองเดือนแล้วพูดได้เลยแล้วก็มาใช้ชีวิตเลย
แล้วก็ ไม่ ไปได้สองเดือนได้วีซ่าแล้วก็ไม่ไปเลยครับไม่ไปโรงเรียน
อ๋อ อ๋อ โอเคพอได้วีซ่าแล้ว คือคือได้เป็นวีซ่าอะไรนะคะวีซ่าทำงานเอาวีซ่านักเรียนคือจากที่แบบไอ้ตรงนั้นเป็นมหาลัยป่ะคะหรือว่าเป็นแบบสถานที่เรียนภาษาจีน
ครับมันผิดมันผิดกฎหมายครับ วีซ่านักเรียน ครับ เป็นแบบโรงเรียนครับเป็นโรงเรียนภาษาจีนครับ
อ๋อรู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะอันนั้นพี่ก็เคยเห็นอืมแล้วก็เขาก็จะทำวีซ่าให้เราแล้วก็สามารถอยู่ได้ยาว
ครับ ครับ ครับก็มีไปเรียนบ้างไม่เรียนบ้างครับอันนี้แล้วก็ไม่ไม่จบหรอกครับ
ค่ะ อืมอืมค่ะแล้วก็เราก็มาชกมวย
ครับ
ก็คือเขามาถึงเราก็มาสอนมวยเลยเหรอคะหรือว่าทำอะไรก่อน
มาถึงก็ ตอนนั้นยิม ยิมมันเพิ่ง ก่อสร้างเลยครับตอนนั้นครับตอนนั้นยิมมวยยังไม่เยอะเลยในปักกิ่ง
สองพันสิบอืม ยังยังไม่ได้แบบแพร่หลายเหมือนปัจจุบันสองพันยี่สิบเอ็ดอย่างนี้อืม
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนั้นยิมผมมานี่สร้างยิมทำยิมประมาณเดือนกว่า
อื
สร้างเสร็จผมก็สอนได้แค่เดือนกว่าผมก็กลับไทยแล้วก็กลับมาอย่างนี้ครับ
ม อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าวีซ่าต้องกลับกลับไปทำวีซ่า
อืมก็ทำอย่างนั้นอยู่ประมาณนานเท่าไหร่คะกลับไปกลับมา
ประมาณปี อยู่ได้ประมาณปีกว่าครับทำวีซ่านักเรียนพอวีซ่านักเรียนหมดผม อายุผมประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดครับตอนนั้น
อืม
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานมันจะอายุมันไม่ได้
ยังเด็กมากอืม ค่ะ ค่ะใช่
ครับแต่ก็ไม่รู้เขาทำวีซ่าอะไรให้ก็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 ได้
อืมก็คืออยู่ได้
ครับก็ได้ ครับผม
อืมโอเคค่ะแล้วก็ อ่าจากตรงจากจากตรงนั้นนะคะแบบเหมือนกับเล่าเล่าเรื่องชีวิตว่าเออเราต้องแบบมันต้องดิ้นรนเหมือนกันนะใช่ป่ะมาอยู่ที่ปักกิ่งคนเดียวมีมีเพื่อนมีคนแนะนำสอนแต่ว่าแบบอยากให้เล่าประสบการณ์ให้แบบ
โอ้ดิ้นดิ้นรนครับ ดิ้นรนครับ
อ่าคนที่เป็นนักมวยไทยหรือครูมวยที่ไทยอ่ะถ้าเขาอยากจะมาอยู่ที่จีนเพื่อมาหารายได้เนี่ยเขาต้องเจออะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแต่ก่อนมันเครื่องสื่อสารอะไรเครื่องมือสื่อสารมันไม่มีเหมือนไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้ครับ
ใช่
ผม กลัวนะเพราะพี่มีพี่ค่ายมวยหลายคนไปต่างจังหวัดเขาก็โดนพูดภาษาไม่ได้โดนโกงโดนอะไรมาแกก็
อืม อืม
กลับไปไทยแบบไม่ได้เงินเดือนไม่ได้นี่นะครับ
มานี่เราไม่ได้เงินเลยแล้วกลับไปแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
โดนลอยแพครับ เรื่องไม่ได้อะไรเลยครับมาก็มาสอนสามสี่เดือนวีซ่าหมดเขาส่งกลับเลยไม่ได้เงินเดือนอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเครื่องแต่ก่อนมันสื่อสารไม่มีไม่มี
ไม่มีแบบว่า
ครับไม่มี
มีแชทไลน์อะไรเหมือนปัจจุบันนี้อืม
ไม่มีครับ แต่ก่อนคิวคิวยังหาเล่นยากเลยแต่ก่อน
<laughs> ยังไม่คิวคิวใช่
แล้วก็
ก็เลยจะโดนหลอกเนาะตอนนั้น
ครับผมที่แรกก็ไม่กล้ามาแต่ว่าพี่เขาพ่วงคนไทยมาด้วยอีกคนนึง
อื
ครับผมก็เลย
มมาด้วยกัน
ครับมาด้วยกันก็เลยมาได้แล้วก็มีพี่คนไทยที่อยู่นี่มาก่อน ครับคนที่พาผมมาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
แกเรียนอยู่เนี่ยครับอยู่มหาลัย
เราพูดถึงกันตอนนี้ดีกว่าปัจจุบันถ้าถ้าแบบจะเข้ามาเพราะตอนนี้สถานการณ์โควิดเนาะ
ครับ
เออเราจะเข้ามาเนี่ยต้องเอาเรียกว่าแนะนำแนะนำหน่อยว่าควรจะทำยังไง
โอ้ช่วง
ว่าสถานการณ์แบบนี้
ช่วงโควิดยุ่งยากเลยนะครับช่วงโควิดอ่า
อืม
มันทั้งเดินเรื่องก็ยุ่งยากอยู่แล้วเข้ามาต้องกักตัวมันต้องใช้เงินเยอะครับทุกอย่างทุกอย่าง
อืมใช
ใช้เงินเยอะมากช่วงนี้
่
ไม่เหมือนช่วงแต่ก่อนแต่ก่อนก็ ก็เดินเรื่องส่งเอกสารไปมาก็ได้แล้วไม่ต้องอันนี้มากมากมาย
อืม ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนเยอะเนาะ
ไม่ต้องลงทุนเยอะครับ
ตอนนี้สถานการณ์โควิดนะอย่างน้อยต้องเท่าไหร่นะเกือบแสนหรือเปล่าเกือบแสนบาทหรือแสนหยวนไม่รู้
โอ้ เออเกือบเกือบห้าหมื่นหยวน
อืมห้าหมื่นหยวนน่ะห้าหมื่นหยวน
<laughs> ค่าวีซ่าเฉพาะค่าวีซ่าถ้าเป็นวีซ่าทำงานก็สองหมื่นหยวน
วีซ่าทำงานสองหมื่นหยวนค่ะ
ครับแล้วก็กว่าจะเดินเรื่องก็หมดเป็นเป็นหมื่นหยวนนะครับ
เดินเดินเรื่องอีกเนาะแล้วพอมาถึงอะไรค่าตั๋วเครื่องบินอีกใช่ไหมแล้วค่าอะไรอีก
ค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็
กักตัวอีกใช่ไหม
กักตัว <laughs> ครับ
กักตัวยี่สิบเอ็ดวันนะคะมาปักกิ่ง
ยี่สิบเอ็ดวัน ครับเพราะว่าประเทศจีนเขาโอ้สุดยอดมากครับ
ใช่
เคร่งครัดมากเรื่องเรื่องนี้
ใช่เขาถึงแบบควบคุมสถานการณ์โควิดได้นะจากณวันนั้นนะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยโอเล่แบบ plan ว่าจะมาเปิดยิมตรงเนี้ยมันมาเปิดได้ยังไงคะถึงแบบมามาเปิดยิม
อ๋อครับ
แบบนี้ได้สีชมพูสวยสดใสเลย
<laughs> แต่ก่อน ผมก็เป็นนะครับลูกจ้างเขาเป็นเทรนเนอร์เขาเนี่ยแหละครับคือว่า
ค่ะ
ก่อนจะได้แฟนเนาะครับพอผมได้แฟนคนจีนแฟนผมก็ชอบเรื่องมวยไทยด้วยชอบทางประเทศไทยชอบอะไรด้วยครับ
อืม อ๋อค่ะค่ะแฟนสวยด้วยนะอืมเมื่อกี้เราเห็นแล้ว
ชอบแบบไทยๆครับขอบคุณครับ คือว่า พอได้แฟนเขาก็ชอบมวยก็ ถามผมว่าอยาก ทำยิมมวยเป็นของตัวเองไหมผมก็ก็อยากก็อยากทำครับอยากมีครับ
อื ม ค่ะ
แต่ว่าประเทศจีนใช้เงินใช้งบเยอะอยู่ปักกิ่งนะ
ใช่ที่ปักกิ่งนี้ต้องใช้งบประมาณเยอะมาก
งบประมาณเยอะครับกว่าทั้งจะเอา สร้างสร้างยิม
สร้างยิมเนาะ
ทั้งอุปกรณ์มวย
อุปกรณ์อีก
แล้วก็จ้างเทรนเนอร์จ้างครูมวย
จ้างเทรนเนอร์ด้วยแล้วก็เรื่อง certificate อะไรของสถานที่นี้ต้องขออนุญาตใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ต้องขออนุญาตทุกอย่าง
ขออนุญาตที่ไหนคะอันนี้เป็นแบบ
เอ่อ
เรื่องเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณศึกษาธิการหรือเปล่าหรือว่าเป็นกระทรวงอะไร
อันนี้เรื่องเรื่องนี้ผมไม่ไม่ทราบครับผมให้แฟนเดินเรื่องทุกอย่าง
อืมอืมค่ะก็จะแบบเอ่อภรรยาช่วยดูเนาะอืม
ใช่ครับ
ก็จะต้องมี certificate ขออนุญาตเนาะแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ยิมมีเทรนเนอร์ต้องบริหารพวกนี้อีก
ครับ ใช่ครับ
ทุกทุกอย่าง ลงทุนบอกได้ไหมคะตัวเลขคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ <laughs> แอบบอกแอบบอก
ก็ ก็จะได้ยิมนี้ก็ก็หมดเป็นเกือบล้านเป็นล้านเหมือนกัน
เกือบล้านหยวนเนาะเออต้องใช้
แต่มันก็
ต้องใช้ทุนทรัพย์
มันก็ ครับ
อืม
แต่ก่อนจะมียิมนี้ผมก็ทำมาหลายหลายยิมสองสามยิมเหมือนกันแต่ก็เปลี่ยนที่ครับแต่ละ
ค่ะ อ๋อ
แต่ละที่ทำไปบางทีเขาก็ขึ้นค่าที่ผมก็ย้ายบ้างอย่างนี้ครับ
เออถ้าขึ้นค่าที่มากก็ไม่ไหวเนาะที่ปักกิ่งอืม
ครับไม่ไหวครับ เพราะค่าที่
ใช่ แค่แค่ค่าที่แบบ รายได้ที่เราได้มันจะต้องมาแบบว่า
ครับ
balance กันที่เราได้รายได้มากกว่าอะไรอย่างนี้ถึงจะอยู่ได้
ครับมันต้องมาล้างกัน มันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่ามันมีเงินหมุนเงินเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะอืมตรงนั้นเป็นข้อดีนะแล้วก็เป็นข้อดีที่แบบมันเป็นงานที่เรารักอะเนอะใช่ทำแล้วเราก็แบบ happy ใช่ไหม
เป็นข้อดี ใช่ครับ ให้ผมไปไปทำอย่างอื่นทำไม่เป็น <laughs> ครับ
<laughs> ใช่อันนี้เป็นข้อดีที่สุดเลยจริงๆคือทุกคนแบบไม่ว่าจะทำงานอะไร
ใช่ครับ
ทำสิ่งที่ตัวเองรักอะค่ะดีที่สุดแล้วอืมแล้วก็ทำให้ดีที่สุดมันมันจะไม่เหมือนกับการทำงานใช่ไหมอืมเราก็จะรู้สึก
ครับผม
happy กับชีวิตของเรา
ครับ
ค่ะ นี่อันนี้มีมีลูกยังคะขออนุญาตถาม
อ่ามีนะครับมีลูกสาว
ลูกลูกสาวลูกสาวกี่ขวบอะคะ
หกขวบแล้วครับหกขวบ
หกขวบขวบชื่อน้องอะไรอะ
ชื่อโอริโอครับ
น้องโอริโออ๋อคุณพ่อชื่อโอเล่น้องโอริโอน่ารักมากแล้วแล้ว
<laughs> ครับ
plan สอนมวยน้องด้วยไหมคะเนี่ยสอนมวยน้องหรือเปล่า
เอ่อก็อยากสอนครับแต่ว่าผม ค่อยๆให้เขาเรียนรู้ไปให้เขาชอบไปครับถ้าบังคับเขา
ได้เริ่มสอนมาตั้งแต่เล็กๆเหมือนกับพอพอเขาคลอดมาเรายืนได้แล้วเรามาหัดเลยมีไหม
ผม ก็ตั้งแต่ขวบสองขวบก็สอนต่อยหมัดเตะธรรมดาครับแล้วแต่ครับ
เออ โอ้ยอย่างนี้ก็ <laughs> ชำนาญ
ครับชอบชอบ
ชำนาญชำนาญดีอะ
ทุกวันนี้ก็ เตะต่อยอะไรเป็นหมดแล้ว
แต่ต่อยไปสอนเพื่อนเลยใช่ไหมเป็นหัว
<laughs> สอนเพื่อนได้ก็มีครับ
เป็นหัวหน้าแก๊งที่โรงเรียนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ไปโรงเรียนสองวันเชิญผู้ปกครองสองวันละ
แต่ลูกสาวเห็นคลิปน่ารักมากเลย
<laughs> ครับขอบคุณครับ
สวยหล่อได้พ่อได้แม่เลยอันนี้
<laughs> ขอบคุณครับ
จริง
防腿，啊，快一点，防好，好，对，停，打，防腿，打踢，右边，打，对，转，打四个，一二三四，摆手一个，打多一个，打一个，打左一个，打，放萝卜，放萝卜，打打打，膝盖，哎，转进，哎，啊，左腿，左腿。
มวยไทยกับยูโดแล้วก็เทควันโดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง
เอ่อ
ไม่ได้คิดว่า
กฎกฎกติกามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับกฎกติกาแล้วก็มวยไทย
อืม
มันได้ ทดสอบทักษะ
อืม
แล้วก็ เอ่อเหมือนยังไงครับ มีแรง
ใช้แรงเนาะใช้แรงเยอะ
ใช้แรงครับได้กำลังใช้ใช้แรงได้ออกกำลังกายเยอะมากครับแล้วก็ป้องกันตัวเองได้มันใช้ได้จริงครับมวยไทยมันใช้ได้จริงทุกอย่าง
ใช้แรงจากข้างในใช่ไหมอืม อืม
ไม่ว่าจะหมัดเท้าเข่าศอกใช้ได้หมดครับ
อ่าฮะ ก็คือออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายเนาะอืมต่างจากพวกแบบเทควันโดยูโดเนาะ
ครับทุกส่วนของร่างกายครับ ครับเขาก็
อืม
เขาก็ได้กำลังเหมือนกันครับแต่ว่าทางนี้เหมือนใช้ใช้ในสถานการณ์ได้จริงครับเผื่อมีข้างนอกมี
ใช่
เรื่องมีราวอะไร
ถ้ามีเรื่องอะไรเราสามารถเข้าไป ห้ามหรือว่าไป
ใช่ครับแต่เดี๋ยวพยายามไม่ไม่ยุ่งดีกว่าเรื่องพวกนี้ครับ
เออค่ะค่ะ
เป็นมวยก็เอาไว้แค่ออกกำลังกายหรือว่าไว้ซ้อมไว้ชกกันดีกว่า
อืมเนาะออกกำลังกายคือมันได้ทั้งแบบว่าข้างในร่างกาย
ครับ
burn ด้วยแล้วก็ได้
ครับ
เรื่องจิตใจอะค่ะเรียกว่าได้ฝึกจิตใจด้วยไหม
ฝึกโอ้จิตใจมันต้องฝึกอยู่แล้วครับเรื่องเรื่องมวยนี่มัน
ฝึกอะไรสมาธิหรือฝึกอะไร
สมาธิทักษะมันต้องมีตลอดครับเราเผลอแป๊บเดียวแล้วก็โดนชกเดินต่อยอย่างนี้ครับมันมันต้อง
อืมใช่ใช่อย่างนี้ก็แบบดีนะสำหรับเด็กๆที่จะมาเรียนมาเรียนเนาะ
ใช่ครับสำหรับเด็กๆนี่
คิดว่าเริ่มตั้งกี่ขวบดีคะ
บางคนบางคนเอาห้าหกขวบพอรู้เรื่องก็ได้แล้วครับ
ห้าหกขวบก็ได้นะอืม
บางคนเด็กดื้อๆหน่อยเจอมวยไปเขาก็ไม่ดื้อนะบางที
เนาะเขาก็แบบเปลี่ยนนิสัยช่วยเปลี่ยนนิสัยเด็กแล้วก็ทำให้แบบอาจจะมีวินัยมากขึ้นด้วยมั้ยอืมใช่ค่ะ
เรียนนิสัยได้ครับ ใช่มีวินัยมากครับ จากที่เด็กไม่ฟังไม่ฟังเนี่ยพ่อแม่เอามาทิ้งไว้บางที
ดี กลับไปนี่เปลี่ยนเลย
<laughs> เปลี่ยนเลยครับพ่อแม่งงเลยบางที
ดีค่ะดีค่ะอย่างนี้แนะนำลูกๆมาเรียนได้เลยนะคะช่วยช่วยเปลี่ยนนิสัยเด็กๆนะให้เป็นเด็กดีมากขึ้นเนาะ
<laughs> ได้ครับ บางคนติดเกมติดโทรศัพท์
เออ ใช
พ่อ่แม่ไม่อยากให้เล่นมากก็เอามาสอนสอนมวยได้ครับ
เออใช่ให้ลูกห่างมือถือห่างมือถือหน่อยเนาะอืมจริงค่ะ
แต่จะให้เล่นโทรศัพท์อยู่บ้านโน้ไม่ได้ครับ
แล้วก็ผู้หญิงล่ะเหมาะกับผู้หญิงไหม
เออทุกวันที่ผู้หญิง เยอะครับซ้อมมวยซ้อมมวยเยอะแล้วก็
นะผู้หญิงมาซ้อมมวยเยอะ
เออได้ ลดน้ำหนักครับส่วนมากเขาจะอยากลดน้ำหนักอยากออกกำลังกายมี
อ๋อช่วยลดน้ำหนักด้วยเออใช่เพราะมันต้องใช้แรง
<laughs> ใช้แรงเยอะ
ต่อยต่อยชั่วโมงหนึ่งนี้
แล้วก็ใช่ แล้วก็ มีกล้ามมีอะไรเขาก็ดูหุ่นสวยหุ่นดีเขาเขาก็เออเขาก็ดูกระชับเขาก็ชอบครับ
ช่วยมีกล้ามด้วยเนาะเออ ใช่ไหมคะ อืมอย่างนี้แอนเราคือจะต้องมาเรียนนะเนี่ยไม่มีกล้ามเลยเนี่ย
<laughs> พี่แอนต้องมาเรียนพี่แอนต้องมาเรียนนะครับ
ไม่มีกล้าม โอเค
ครับ
อ๋ออย่างอย่างนั้นช่วยแนะนำหน่อยสำหรับคนที่แบบอยากจะมาเรียนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะแล้วก็ เออเตรียมตัวเนอะแล้วก็เตรียมเงินยังไงแล้วก็ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงแบบว่าฝึก
อ่า เออมาได้ทุกเพศทุกวัยครับแต่ว่า ขอแค่ตั้งใจมาซ้อมเราต้องพาลดน้ำหนักหรือว่าพาออกกำลังกายสุขภาพดีทุกอย่างครับแต่ส่วนเตรียมตัวก็มาตัวเปล่าก็ได้ครับที่นี่อุปกรณ์มีทุกอย่าง
อืม อ๋อ ตัวเปล่าเนาะเออไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเนาะค่ะอุปกรณ์ทุกอย่างมีเสื้อผ้าแค่เอาใส่เสื้อผ้ามาสำหรับ
ครับคือว่า <laughs> เสื้อผ้าใช่
<laughs> ใส่เสื้อผ้ามาสำหรับ
ใช่ครับใส่เสื้อผ้าออกกำลังกายมาครับพอให้มันเตะอะไรคล่องๆตัวหน่อย
ชกมวยนะอะไร ออกกำลังกายค่ะ เนาะอืม
แล้วก็เรื่อง ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงครับถ้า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 มาในในนามผมก็ผมจะลดให้หน่อย
ค่ะ ค่ะสำหรับคนไทยนะก็มีราคาพิเศษนะคะติดต่อมาได้นะคะน้องโอเล่เดี๋ยวพี่แอนจะ
<laughs> ครับผม ครับ
เอ่อเอา contact ไว้ข้างล่างนะคะ inbox อืม
ได้ครับ สำหรับใครที่จะมาเรียน ครั้งแรกคือว่าไม่คิดเงินครับลองคลาสลองได้ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหรือสี่สิบนาที
อ๋อครั้งแรกครั้งแรกมีโปรโมชั่นสี่สิบนาที
ครับมาลองคลาสได้
ฟรีเลยค่ะ มาลองได้
ครับ
วันนี้นะคะแอนเหล่าซือต้องขอขอบคุณน้องโอเล่ ครูสอนมวยไทยในปักกิ่งอย่างมากเลยนะคะ พี่ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยดี มีลูกศิษย์ลูกหามาเรียนกันเยอะๆนะคะ แล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแอนเหล่าซือด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ใจเจียน